สวัสดีครับ สวัสดีครับผมตี๋ Thundersuperbike นะครับ วันนี้นะฮะพี่ตีก็จะพามารีวิวนะครับ CBR650F สีดำโครงแดงนะครับ สียอดฮิตปี 2016 คันนี้กันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมารีวิว ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ร้าน Thundersuperbike พระราม 5 จังหวัดนนทบุรีนะครับ ที่นี่นะครับคือศูนย์รวมรถบิ๊กไบค์มือ 2 คุณภาพดีและราคาถูกนะครับกว่า 130 คัน ร้านพี่ตีครับมีบริการหลังการขายเรากล้ารับประกันตัวรถทั้งคัน 1 เดือนเต็ม เรามีบริการจัดไฟแนนซ์รถบิ๊กไบค์ทั่วประเทศที่สำคัญครับเรามีบริการขนส่งรถบิ๊กไบค์ทั่วประเทศด้วยเช่นกันนะครับ เอาละฮะเดี๋ยวเราจะพามาชมกันเลยว่ารถคันนี้เลขไมล์จะวิ่งมาเท่าไหร่แต่ที่สำคัญนะครับ รถคันนี้เป็นรถใช้มือเดียวเจ้าของคนเดียวครับ เลขไมล์คันนี้ฮะวิ่งมานะครับเพียง 3,027 กิโลเมตรแท้ๆนะครับนี่ฮะสภาพเหมือนใหม่ป้ายแดงฮะนี่ ปลอกแฮนด์เดิมตุ้มปลายแฮนด์เดิมๆนะครับนี่มือเบรกมือคลัตช์เดิมๆกุญแจเนี่ยให้มาครบถึง2ดอกแผงคอบนสวยมากครับแทบไม่มีรอยเลยครับนี่มือเบรกไม่มีคดไม่มีงอนะครับ โอ้โห stopper เดิมๆนะครับไม่มีแตกหัก นี่ครับสีถังเดิมครับสติกเกอร์ warning นี่อยู่ครบเลยนะครับนี่ครับคันนี้มีกันถังลายคาร์บอนมาให้ด้วย นี่ครับเบาะนั่งเดิมสวยครับไม่มีขาดไม่มีรูนะฮะนี่นะครับ ไล่มาที่ด้านหน้าครับกระจกของด้านหน้ายังเป็นชิวหน้าเดิมอยู่นะครับ โคมไฟหน้าเดิมสวยใสนะครับสภาพเหมือนใหม่นี่บ่งบอกถึงอายุการใช้งานนะครับแล้วนี่ครับยางหน้าหลังเดิมติดรถจากศูนย์เลยครับปี16นี่คือ 3,000 กิโลเมตรแท้นะครับจานเบรกด้านหน้าครับนี่ครับแทบไม่สึกเลยนะฮะมาพร้อมกับระบบเบรก ABS กระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยนะครับคาลิปเปอร์หน้าเดิมๆนะครับรอย mark เดิมจากโรงงานยังอยู่ นี่ครับกาบหม้อน้ำแต่งนะครับผมคอท่อด้านหน้าเห็นไหมครับท่านผู้ชม ใสๆเลยครับแล้วท่อนี้เป็นท่อแบบ full system ครับตั้งแต่คอท่อยันปลายท่อนะนี่คือท่อแต่งนะครับอกล่างด้านหน้าสวยสติกเกอร์เดิมทั้งคันนะครับ ไล่มาที่ด้านข้างนะฮะนี่แข้งเครื่องฝั่งขวาเดิมๆนะครับนี่ครับน็อตเดิมทุกตัวไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียว นี่ครับกันล้มจาก GTR พักเท้าฝั่งขวาครับเดิมๆครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักนะฮะนี่ครับท่อแต่งนะครับทรง Akrapovic นะครับอันนี้เป็นท่อก๊อปนะครับแต่ว่าเป็นท่อแบบ full system เลยนะครับมาฟังเสียงกันครับ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมโอ้โหลั่นๆกันไปเลย ไล่มาที่สวิงอาร์มฝั่งขวานะครับไม่มีรอยนะครับจานเบรกด้านหลังเต็มๆครับมาพร้อมกับตัวเบรก ABS ยางด้านหลังครับ นี่คือ 3,000 กิโลเมตรแท้ๆ ท้ายสั้นแต่งนะครับผม บั้นท้ายเดิมสวยนะครับไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวครับศูนย์ตรงแน่นอน นะครับเดี๋ยวไล่มาที่ฝั่งซ้ายบ้างนะครับโซ่สเตอร์เดิมๆนะครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยพักเท้าฝั่งซ้ายเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักนะครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มเลย กันล้มฝั่งซ้ายครับผมนี่ครับสภาพสวยเหมือนใหม่ นี่ครับ หน้าเครื่องนะครับแห้งๆใสๆเลยครับ กระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยนะครับนี่ฮะจานเบรกด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับแทบไม่สึกเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับรถคันนี้ครับพี่ตีให้ไปเลยครับสภาพนี้นะฮะอยู่ที่ 95% และที่สำคัญเราเปิดราคาคันนี้ครับไว้อยู่ที่ 225,000 บาท ดาวน์เริ่มต้นที่ 45,000 เท่านั้นสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ รีบแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยครับเรามีที่ปรึกษาการขายคอยให้คำแนะนำทุกท่านอยู่ที่สำคัญครับเรามีโปรโมชั่นฟรีค่าจัดไฟแนนซ์รีบๆกันหน่อยนะครับสุดท้ายนี้สำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้พี่ตีขอฝากเข้าไปกดติดตามฝากกด Subscribe กับช่อง Channel Thunderbike ของเราด้วยขอบพระคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ